โอกาสมีไว้ให้คนถัดไป ไม่ได้มีไว้ให้ใครกลับมา เชียบ ไป
ชันชัน สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกแล้วนะคะ ช่อง N Bike Charan วันนี้เช่นเคยค่ะ N Bike Charan เรามีรถบ้านสวยๆ มานำเสนออีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้ ท่านไหนลูกค้าท่านไหนที่กำลังตามหาเจ้าไฟกลมนะคะ ห้ามพลาดเลย วันนี้แม่ค้ามี คือแบบว่า ทั้งเด็ดและดีมานะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยแม่ค้าขอแจ้งนิดนึงที่แม่ค้าหายไปไม่ใช่อะไรนะคะ ตอนนี้ทางร้านเรากำลังมีการปรับปรุงสถานที่นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ นำรถเข้ามาคือจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบว่าเราไม่ได้รีวิวเนาะขาดหายไปก็อย่าเพิ่งลืมกันนะคะ ถ้ายังไงก็ กลับมาให้กำลังใจแม่ค้าด้วยเหมือนเดิมนะคะ ค่ะแล้ววันนี้นี่เลยนะคะ แม่ค้ามีเจ้า ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ เฮ้ยวันนี้ตัว อาร์ มาแล้วนะคะ คือใครที่กำลังมองหาไฟกลมคันนี้ห้ามพลาด สภาพคือแบบว่าไม่ต้องพูดถึงดีไม่รู้จะดียังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมตัวรถโดยรอบกันก่อนแล้ว เดี๋ยวเราจะพามาดูของแต่งของเจ้าคันนี้กันนะคะ ไปเลย
Listen to the fever of the glitter bomba. Listen to the tingle of the sweetest blonde. Shaking her toe feet, a drink a beater strong. I got a high strange feeling like a beaver bomb. Ah, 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 ah. Welcome, welcome, welcome in a Jeter rock. Screw you, movie, baby, here's the spinner jock. All you have to know is that I just want to check out the glitter bomb, baby, do a rendezvous. Ah, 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 ah.
โอเคนะคะ จากที่ได้ชมตัวรถโดยรอบกันไปแล้วเนาะเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่แม่ค้าจะพาไปชมของแต่งของเจ้าคันนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าแจ้งเลยว่าคันนี้นะคะ เป็นรถเฮ้ยรถมือเดียว book service คู่มือกุญแจสองดอกครบนะคะ และที่สำคัญคันนี้ บอกไว้ก่อนเลยว่าทีเด็ดเขาไมล์น้อยแล้วก็สภาพดี อย่างหล่ออ่ะไปอยากรู้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจะพาไปชมของแต่งของเจ้าคันนี้กันเลยไปครับ ไปครับ พร้อมกันหรือยัง พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมของแต่งของเจ้าคันนี้กันเลย คันนี้เป็นเจ้า ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ นะคะ ปี สองพันสิบเก้า เดี๋ยวเราจะพาไปชมของแต่ง กันก่อนเลยนะคะ อันนี้ก็จะมี กันรอยกันลื่นถังน้ำมันนะคะของ เอช ทู ซี นะคะ นี่เลย แล้วก็มี กันรอยฝาถังน้ำมันนะคะ โหยคันนี้ อ้าว ของแต่งโซนด้านหน้านะคะ นี่ก่อนเลย ตุ๊กตาแฮนด์นะคะ แล้วก็ มีข้อปั๊มบนนะคะ ปั๊มบนแต่ง ข้อปั๊มบนแต่งนะคะ ของ เอช ทู ซี โอ้ย เยอะนะเนี่ย ฝั่งนี้ก็จะมี นี่เลย มี กาดแฮนด์ ปลอกแฮนด์แต่งนะคะ ตุ้มปลายแฮนด์ อ้าว มือเบรกมือคลัตช์นะคะ แต่งนะคะ ปรับระดับได้ เดี๋ยวเราให้ดู ชุบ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  นี่ ของไบเกอร์นะคะ นี่ ปรับระดับได้นะคะ กระจก อันนี้กระจกแต่งนะคะ ของโปรไบเกอร์นะคะ คือเข้ากับตัวรถ มาก ชุบ โอ้โห นี่เลยมา แล้วมาด้านหน้านะคะ ไฟกลมเขามีเสน่ห์ สำหรับคนที่ชอบก็คือจะชอบตามหานะคะคันนี้ อ้าว แล้วก็ชิวหน้าตัวนี้นะคะ เป็นชิวหน้าคาร์บอนของ เอช ทู ซี เหมือนกันนะคะ โหยมาอย่างหล่อ อ่า ไล่ลงมาเรื่อยๆนะคะ ไล่ลงมา และที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับแม่ค้าที่จะบอกไว้ทุก คันและทุกตอนนั่นก็คือการ์ดหม้อน้ำนะคะ โหย อันนี้ของ เอช ทู ซี เหมือนกัน อ้าว ไป คันนี้นะคะ ไม่มีล้มไม่มีชนหนักนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย ดูจากสภาพ หล่อเหลาเอาการ อ้าว ด้านข้างนะคะ ก็จะมี ครอบแข้งนะคะ ตัวนี้ของ เอช ทู ซี เหมือนกัน อ้าว จุกมันเครื่องแต่ง ไล่ไปเรื่อยๆ ไล่ไป และท่อนะคะ สลิปออนไทเท ท่อ เอ อาร์ เนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปฟังเสียงท่อนะคะ เราให้ ดูของแต่งกันไปเรื่อยๆก่อนนะคะ สำหรับยางนะคะ ตัวนี้เป็นยาง Rosso ทู นะคะ เหลือๆ อันนี้ยางแบบว่าสภาพยังดีอยู่เลยเนาะ ท้าย คันนี้เป็นท้ายสั้นนะคะ ท้ายสั้น โอ้โห นี่เลย โซ่สเตอร์ ยังใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะมีครอบแข้งเครื่องเหมือนกันของ เอช ทู ซี เนาะ นี่ กันเครื่องเป็นรอย จากการอาจจะมีแปะหรืออะไรอย่างนี้เนาะ สำหรับลูกค้าที่ได้ไปนะคะ ก็ คือไม่ต้องไม่ต้องห่วงละ ของแต่งก็คือแบบว่า หล่อๆเลยนะคะนี้ อ้าว เดี๋ยวเราจะพาไปดู ไมล์ของเจ้าคันนี้กัน ว่าเท่าไหร่ เราบอกแล้วว่าของเรามันมีเด็ดมีดีอยู่แล้ว ปั๊บ คันนี้นะคะ ไมล์เพียง เจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบเก้า กิโล เฮ้ย ดูดิ เดี๋ยวเราจะ พาไปฟังเสียงเครื่องและเสียงท่อของเจ้าคันนี้กัน โอ้โห หล่อขนาดนี้ เดี๋ยวแม่ค้าจะมาบอกราคานะคะ โอเคค่ะ จากได้ชมของแต่งกันไปแล้วเป็นยังไงบ้าง คือแบบว่าของแต่งเนาะกำลังหล่อเลยกำลังหล่อเลย แล้วก็สภาพรถคือแบบว่าเดี๋ยวเราจะพาไปฟังเสียงเครื่องนะคะ ว่ามันจะแน่นแค่ไหนและที่สำคัญคันนี้ไมล์น้อยมาก ไมล์น้อยเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปฟังเสียงเครื่องและเสียงท่อของเจ้าคันนี้กัน ไปครับ อ่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวขอแจ้งขอแจ้งก่อนนะคะ แม่ค้าสูงหนึ่งร้อยหกสิบนะคะ กับเจ้า ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ คันนี้ มันจะอยู่ประมาณไหน เดี๋ยวแม่ค้าจะลองไปเทียบให้ดูนะคะ ไป แล้ว เราพร้อมมานานแล้วนะคะ โอ้โห มันก็จะประมาณนี้เนาะ เฮ้ย กำลังดีเลย นี่นะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะสำหรับแม่ค้ารู้สึกว่าเจ้า ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ คันนี้นะ มันจะ รู้สึกว่ามันเบาอะ เออ ระบบไฟนะคะ ติดครบทุกจุดนะคะ ไฟสูงไฟต่ำ ปั๊บปั๊บ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ไฟผ่าหมากนะคะ คันนี้ติดครบ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปฟังเสียงเครื่องกันเลย โอ้โห คืออันนี้เสียงท่อคือแบบว่าใครใครที่แบบว่าชอบลั่นๆนะคะ มา โหย ชอบอ่ะ คันนี้ โอเค เสียงท่อก็จะแบบโหยลั่นๆเล้าๆเสียงเครื่องก็โคตรแน่นเลยนะคะ แม่ค้าอยากฟังเสียงแตร เสียงแตรของเจ้าคันนี้เนาะ อ่าฮะ เสียงโคตรใส คือแบบว่าใครหลับอยู่สามารถตื่นได้อะเราบอกเลย เออ <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยว สำหรับเจ้าคันนี้คือแบบว่าทั้งหล่อแล้วก็ สภาพคือไม่ต้องพูดถึงแล้วให้ดูแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแจ้งราคาสำหรับท่านไหนที่สนใจ เจ้า ไฟกลม คันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแจ้งราคากันเลย มา จากที่ได้ชมตัวรถโดยรอบและของแต่งของเจ้าคันนี้ไปแล้วนะคะสำหรับท่านไหนที่แบบว่าเฮ้ยคันนี้พลาดไม่ได้แล้ว ทางร้านเราเปิดราคาให้นะคะสำหรับเงินสดนะคะ แม่ค้าเปิดราคาให้เพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วสำหรับท่านไหนที่ต้องการจะจัดไฟแนนซ์นะคะ ออกรถเพียง เพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะสำหรับแม่ค้าออกรถไม่ถึงหมื่นเนาะเห็นไหมทุกคลิปเลยนะคะ และสำหรับท่านไหนที่ต้องการจะจัดไฟแนนซ์ก็ทางร้านเราให้จัด กับ สองไฟแนนซ์นะคะก็จะมีตะวันออกลิสซิ่งแล้วก็กรุงศรีออโต้ส่วนตารางผ่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะมีไว้ในรายละเอียดในคลิปนี้นะคะ ถ้ายังไงก็เข้าไปกดดูได้เลยนะคะ และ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 สำหรับเจ้าคันนี้แม่ค้าก็จะ ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ ส่วนลูกค้าท่านไหนที่ต้องการจะซื้อหรือขายรถบิ๊กไบค์มือสองสามารถติดต่อทางร้านเรามาได้เลย ของเราก็จะ มีช่องทางในการติดต่อก็จะเป็นเพจ Facebook หรือว่า ทาง YouTube และ เบอร์โทรจะเร็วมากสำหรับท่านไหนที่ต้องการด่วนเลยนะคะ โอเคแล้วแม่ค้าก็จะฝาก ถึงสมาชิกช่อง YouTube ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามากดไลค์กดแชร์และเข้ามาคอมเมนต์ทักทายพูดคุยกับแม่ค้า คือแบบว่าทุกครั้งที่เห็นคอมเมนต์หรือการ ทักทายโหยแม่ค้าแบบว่าปลื้มรู้สึกแบบว่าเอ้ยลูกค้าคอยติดตามนะคะ โอเค ถ้ายังไงก็แม่ค้าขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้าเนาะช่วงนี้ก็จะ อัพคลิปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าทางร้านเราก็มีการปรับปรุงอย่างที่แจ้งไปเนาะปรับปรุงสถานที่เริ่มเริ่มเข้าที่แล้ว เดี๋ยวถ้ายังไงก็จะมาอัปเดตรถในร้านให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมเรื่อยๆนะคะ ไปแล้วค่ะ